โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ยหมดโอ้ยหมดคันไฟไอ้ฝน ไอ้ฝนซอยข่อยแน่อ้าโอ้ยไอ้ฝน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาอีก ไอ้ฝน ไอ้ฝนโอ้ยโอ้ยซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ไอ้ฝน
เป็นหยังอีกเปล่า
เอาอีกแล้วหมดคันไฟกัดข่อยอีกแล้ว
กัดอีกแล้วล่ะ
โอ้ ยข่อยคันเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
มึงไปนั่งอยู่ไสเดี๋ยวนี้มันก็สิกัดมึงคู่มือแท้
โอ้ย โอ้ โอ้ยมันคันโอ้ยไอ้ฝนอุ้ยข่อยก็ไปป่ากล้วยอยู่หั่นละข่อยว่าสิไปเอามาเฮ็ดหมกไก่เฮ้ยสิไปหูมันสิมีมดคันไฟโอ้ย
มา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 มึงนี่ใหญ่หลักให้เอื้อยย่างนำบ่เศร้านั่งลงหันดากมา
นั่น โอ้ย
บ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยมันกัดหม่องใดเดี๋ยวนี้ยากมันอยู่บ่เศร้า
หมองงามนั่นเอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยเกาให้น้ำเนี่ยคัน
ให้แน่เราบอกบัดนี้
นี่นี่ข้างหน้ากับคันข้างหน้ากับคันเนี่ยเอ้ย
ข้างหน้ากับขั้นแต่บ่หันนี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกาให้ข่อยน้ำเนี่ย
เอาเอาเอาลูกออก ออกลูกออกลูกออก
โอ้ โอ้ยเกาแห้งๆเนี่ย โอ้ย เฮ้ยใครแน่ล่ะไอ้ฝน แป้งเจ้านี่ดีอีหลีเศร้าคันเลย
มึงนี่ยากอีหลีเนาะ ไปหานางตะขวยหมดเฮาบ่ตายล่ะก็ยังให้เอื้อยยากนำคือเด็กน้อยนี่
โอ้ยก็มีแต่แป้งเจ้าอ่ะล่ะที่ให้ข่อยเศร้าคันได้
เออเออเออไปไสก็ไปไปแต่ว่าอย่าไปนั่งขวยหมดอีกล่ะ ยากแต่กูอยู่นี่บ่เศร้า
โอ้ย คันสั่นข่อยไปเฮ็ดหมกไก่ต่อกันเด้อ
ว้ายหาตัวยากอีหลีอันนี้เอิ้นเฒ่า เจ้าเห็นอีพาวอยู่บ่แม่
ก็มันย่างไปวังหันนี่เจ้าบ่เห็นมันซั่นบ่
บ่เห็นแล้วเฒ่า ข่อยหามันเนี่ยข่อยมีแนวสิใช้มัน
เจ้าสิใส่มันติพูนไปหามันอยู่ป่ากล้วยพูนมันว่าสิไปเอาใบกล้วยมาเฮ็ดหมกไก่
บ่เฒ่าคันซั้นข่อยไปหามันอยู่ป่ากล้วยก่อนเด้อ ว้าย ใบกล้วย หายากอีหลีเนาะสวนบ่มีใบกล้วยบ่
บ่มีจั่งใดไอ้เขยพูนข่อยตัดใบกล้วยให้เจ้าแล้ว
ซุมเจ้ายังบ่ทันได้ใบกล้วยหมกไก่กันอีกบ่นี่
ได้แล้วล่ะเฒ่า แมลงนี่เจ้าสองคนเตรียมกินหมกไก่โลดรับรองว่าแซ่บ <laughs>
แต่เป็นหยังหน้าเจ้าคือขาวออกวอกแนวนี้เฒ่า
โอ้ยก็ไอ้เขยน่ะเนาะซุ่มซ่ามข่อยน่ะบอกให้เลาไปหมุนหาใบกล้วยแก่ๆมาเฮ็ดหมกหมุนไปหมุนมามาตำดากข่อย
โอ้ยอีห่ามึงมึงก็กองดากปางงางอยู่เนาะกูสิเห็นซะบ่ว่ามันเป็นดากมึง
อืมก็ข่อยหมุนหาปีกล้วยเนาะก็ว่าสิเอาปีกล้วยมาใส่หมกไก่นั่นล่ะ
คันซั้น ข้อยว่าซุมข้อยไปหาปีกล้วยอีกดีกว่ามันน่าจะบ่พอป่ะพาวไปหาปีกล้วยกันอีกเฮา
ไป
มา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 
ที่ยังไม่สงสารแม่นี่วะ หมุนป่ากล้วยหมุนเข้าแล้วก็หมุนออกอยู่ เฮ้ย